ต้องหมั่นฝึกฝน อบรมใจกันไปทุกวันนะจ๊ะ ฝึกไปเรื่อยๆ อย่าไปท้อถอย อย่าไปท้อแท้ ว่าทำไม เรานั่งเนี่ยมันไม่ได้ผล อย่างที่เราตั้งใจไว้ หรือเหมือนคนอื่นเขาบ้าง เราก็ต้องมา หันมาพิจารณาตัวของเราเอง อย่างจริงจังทีเดียวแหละ ว่าเราเน่ะทำถูกหลักวิชาไหม ค่อยๆทบทวนไปนะจ๊ะ ตั้งแต่เริ่มการปรับร่างกาย การผ่อนคลาย การวางใจเบาๆ การไม่คาดหวังว่าเราจะเห็นหรือได้อะไร อย่างนั้นหรือเปล่าเนี่ยเราดูสิ ว่ามันถูกต้องไม่สมบูรณ์ แค่ไหนเนี่ย แล้วก็ดูว่าเราตั้งใจเกินไปไหมบ้าง หย่อนไปไหมบ้าง ก็มีตึงกับหย่อนอย่างนี้แหละ ถ้าปรับใจให้อยู่ในระดับเป็นกลางๆจริงๆแล้วต้องเข้าถึงทุกคน นั่งแล้วต้องมีความสุข แม้ ยังไม่ได้เห็นแสงสว่างภายใน หรือดวงธรรมภายใน ถ้าถูกต้องต้องมีความสุข ตั้งแต่สุขเล็กๆน้อยๆ พอเป็นกำลังใจหรือเป็นรางวัลสำหรับการนั่งหลับตาทำสมาธิ เพื่อจะทำให้เรามีกำลังใจหรือปรารถนาที่จะนั่งต่อไปหรือเปล่าเนี่ย สังเกตดู ถ้ามีมันก็จะเป็นไปเองเนี่ย เรามาดูตรงนี้ว่าทำถูกหลักวิชาไหม ถ้าถูกหลักวิชามันก็ต้องได้ทุกคน กับเรามีความเพียร อย่างสม่ำเสมอหรือเปล่า ข้าวกล้าในนาเนี่ยแม้จะเขียวชอุ่ม ถ้าไม่หมั่นดูแลรักษามันก็ตายได้ การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน ใจเพิ่งจะเริ่มต้นตั้งหลักได้ เหมือนเป็นกล้าอ่อนๆ นออ่อนๆของธรรมะ เราได้ดูแล อย่างดี อย่างสม่ำเสมอหรือเปล่า ใกล้ชิดหรือเปล่า เหมือนปลูกต้นไม้เนี่ย ก็ต้องให้เงาของตัวเราเนี่ยไปทับต้นไม้ ทุกวันเลย แปลว่าต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิด สนิทสนม แล้วก็หมั่นสังเกต จะได้พบเหตุแห่งความบกพร่อง แล้วก็ช่องทางแห่งความสำเร็จ เนี่ยเราดูตรงนี้ เนี่ยโดยย่อคือถูกหลักวิชาไหม ทำความเพียรสม่ำเสมอทุกวันหรือเปล่า อย่างน้อยก็2ประการนี้แหละ ถ้าทำถูกหลักวิชา สม่ำเสมอ เอาใจจดจ่อกันจริงจังอย่างนี้แล้วที่ไม่ได้เป็นไม่มี นี่คือข้อสังเกตของเราที่เราจะต้องสังเกตกันทุกวัน ถ้านั่งจริงแล้วต้องได้ผลกันทุกคน